ลูกกลัวเสียงอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ลูกกลัวให้ปกป้องลูกมากกว่าความกลัว เช่นสมมุติว่าเขากลัวจิ้งจกอะเสียงจิ้งจกจิ้งจกมาแล้วลูกกลัวมาก เราจะบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ปกป้องไหม เหมือนจะปกป้องแต่ยังไม่ใช่นะ การปกป้องที่มากกว่าความกลัว แล้วก็เอาลูกมากอด กลัวจิ้งจกหรอ กลัวกลัวใช่ไหม หนึ่งสะท้อนอารมณ์ได้คำศัพท์คำว่า กลัว ที่เกิดจากความรู้สึกจริงๆ กลัวจริง เห็นจริง คำศัพท์จริง เหตุการณ์จริง ถูกที่ถูกเวลาและถูกต้อง เราได้คำคำนั้นที่ชัดเจน 2 นะคะ เราจะปกป้องให้มากกว่าความกลัว เดี๋ยวแม่จะจัดการเอง เจ้าจิ้งจกออกไปเลย เจ้าอย่ามาใกล้ลูกเรา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เราจะเล่นอะไรเราก็เล่นไป เนี่ยเขาไม่มาแล้วลูก เขาไม่มาใกล้หนูหรอกเขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ มาเรามาแอบดูกัน ไอ้คำว่าเรามาแอบดูกันเนี่ยแหละ จะทำให้เขา มองสิ่งที่เขากลัว จะทำให้เขา น้องอ่ะพิจารณาสิ่งที่ตัวเองกลัว และสามารถปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองกลัวได้ดีขึ้น เช่นมองเห็นจังหวะของจิ้งจกมันวิ่ง อ๋อ มันวิ่งไปทางนู้น เห็นไหมมันไปแล้วลูก เห็นไหม มาแม่กอดไว้กลัวอยู่ไหม มันไม่มาหาเราลูก ถ้าจิ้งจกมาโดนเรามันจะนิ่มๆหยุ่ยๆใช่ไหม แต่เราไม่ไปใกล้เขาหรอกลูก เขากัดเราไม่ได้ จิ้งจกเขาไม่กัดลูกไม่เจ็บ ดูสิ ดูหางเขาสิลูก ดูเท้าเขา ดูปากเขา หนูกลัวตรงไหนคะลูก ดูกลัวตรงปาก กลัวตรงจมูก หรือกลัวตรงขา หรือกลัวตรงตัวคะลูก กลัวตรงไหนคะอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นโอกาสคุยกันมาพิจารณาหาความกลัว แล้วก็เอาความกลัวนั้นแหละ มาเอาการที่เราดูนั่งดูเนี่ย มาคุยกับเขา ให้เขาสะท้อนอารมณ์เขาออกมา เราก็สะท้อนอารมณ์ของลูกออกมา หนึ่งเขาก็จะได้กล้ามองสิ่งที่ตัวเองกลัวมากขึ้น และป้องกันตัวเองจากสิ่งที่ตัวเองกลัวเนาะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือรายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา